ไม่ได้ครับ คำถามก็คือว่าถ้าหากว่าเรา ไม่ไปละหมาดที่มัสยิดเพราะไม่มีมัสยิดซุนนะห์ เราไม่อยากเข้าไปร่วมบิดอะห์ เราจึงไม่ไปละหมาดที่มัสยิดคำตอบคือไม่ได้ อะกีดะห์อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนกับเราว่าให้เราละหมาดหลังอิหม่าม บิรรอนวะฟาจิรอิหม่ามที่เป็นคนดีและอิหม่ามที่เป็นคนเลว และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งให้กับเราให้เราเชื่อฟังอิหม่ามให้เราเป็นผู้ตามอิหม่าม มาลัมตะเรากุฟรอนบะวะอินดะฮุมมินัลลอฮิอะลัยฮิบุรฮานู ตราบใดที่เราไม่ได้เห็นการเป็นกุฟรที่ชัดเจน อันนี้คือประเด็นหนึ่ง และประเด็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีความสั่งอย่างจริงจังกับการไปละหมาดที่มัสยิด ท่านนบีพูดถึงขนาดว่าฉันจะเอาบุคคลกลุ่มหนึ่งไปกับฉันแล้วก็ไปเผาบ้านคนที่ไม่มาละหมาดที่มัสยิด เพราะฉะนั้นไม่ว่ามัสยิดจะเป็นมัสยิดบิดอะห์หรือมัสยิดซุนนะห์เราก็ต้องไปละหมาดให้พี่น้องเข้าใจอีกนิดนึงว่าคำว่าบิดอะห์ที่อุลามะบอกกับเราว่าให้ออกห่างอย่าไปนั่งร่วมวงกับพวกเขาเนี่ย ไม่ใช่บิดอะห์การอ่านบิสมิลลาห์ในเสียงดังในละหมาดไม่ใช่บิดอะห์การไม่กระดิกนิ้วในละหมาดไม่ใช่บิดอะห์การยกมือหลังละหมาดไม่ใช่ แต่บิดอะห์ที่อุลามะบอกเราว่าอย่าไปร่วมวงกับเขาเนี่ย คือบิดอะห์ญะฮ์มียะห์ การที่มีความเชื่อว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้มีลักษณะไม่ได้มีซิฟัตต่างๆคือบิดอะห์มุอ์ตะซิละห์การที่เรามีความเชื่อว่าคนที่เป็นคนที่ทำบาปใหญ่เนี่ยเป็นกาเฟรลงนรกตลอดกาล หรือคนที่ทำบาปใหญ่เนี่ยอยู่ใน ช่องว่างระหว่างมุสลิมกับกาเฟรไม่บอกว่าเป็นมุสลิมและไม่บอกว่าเป็นกาเฟรแต่ในวันกิยามะห์เนี่ยใครทำบาปใหญ่ลงนรกตลอดกาล คือบิดอะห์คอวาริจคนที่มีความเชื่อว่าใครทำบาปใหญ่ลงนรกตลอดกาล คือบิดอะห์มุรญิอะห์คนที่มีความเชื่อว่าเวลาที่เรามีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่ต้องปฏิบัติก็ได้ คือบิดอะห์กอดารียะห์คนที่มีความเชื่อว่าเราปฏิบัติไปเถอะ เพราะเราเนี่ยปฏิบัติไปเถอะเพราะพวกเราเนี่ยเป็นคนที่ถูกบังคับ ปฏิเสธกอฎอกอดัร นี่คือบิดอะห์ที่อุลามะบอกกับเราว่าอย่าไปนั่งร่วมวงกับเขา ไม่ใช่บิดอะห์การยกมือดุอาตอน กุนุตซุโบฮ์ ไม่ใช่บิดอะห์ในตอนที่ยกมือหลังละหมาดไม่ใช่ อันนี้คือบิดอะห์ในเรื่องฟิก แต่บิดอะห์ที่อุลามะเตือนเราว่าอย่าไปนั่งร่วมวงกับเขาเนี่ยบิดอะห์เรื่องอะกีดะห์หลักๆพี่น้องยาวคำพูดของอุลามะ เป็นคำพูดที่รุนแรงในการตำหนิบิดอะห์หลักๆเอามาใส่กับบิดอะห์เล็กๆจนเกิดปัญหา เราต้องเข้าใจว่าบิดอะห์คืออะไร แล้วก็อุลามะในสมัยนั้นเนี่ยเขาใช้คำว่าบิดอะห์เนี่ยกับอะไร ซึ่งต่างกับสมัยนี้ เนี่ยบางคนเอาคำว่าอุลามะที่อุลามะเขาพูดอย่างจริงจังเลยว่าอย่าไปร่วมวงอัลลุลบิดะ อย่าไปนั่งร่วมกับเขาอย่าไปฟังการบรรยายของเขา อันนั้นน่ะมันคือบิดาที่ผมพูดไป บิดาเรื่องอะกีดะห์ที่มีความเชื่อว่าอัลลอฮฺตาลาเนี่ยไม่มีคุณลักษณะ มีการปฏิเสธซิฟัตปฏิเสธนามชื่อของอัลลอฮ์นี่คือบิดาญะฮ์มียะห์ บิดามุอ์ตะซิละห์บิดาคอวาริจ เพราะนั้นพี่น้องอย่าสับสนแล้วก็อย่าเอาคำพูดของอุลามะในยุคนั้นเนี่ยที่ตำหนิบิดาใหญ่ๆพวกนั้นเนี่ยเอามาลงให้กับบิดาเล็กๆจนเกิดปัญหาในสังคม จนเกิดปัญหาคนเอาวามคนทั่วไปเนี่ยไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นบิดาที่เราเห็นในเมืองในบ้านเราเนี่ยในมัสยิดเนี่ย มันคือบิดาเล็กๆพี่น้องผู้มีเกียรติ อิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัล ได้บอกว่า ถ้าอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยนะฮะเป็นคนที่บอกว่าการยกมือกุนุตในละหมาดฟะญัรเนี่ยเป็นบิดา และอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลเนี่ยได้บอกว่าถ้าหากว่าเราละหมาดตามคนที่ยกมือกุนุตฟะญัร ให้เรายกมือกุนุตกับเขาด้วย อิหม่ามอะห์มัดได้บอกว่าว่าอันนั้นคิลาฟชัร เพราะว่าการขัดแย้งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ดี และคนที่เห็นด้วยกับทัศนะของอิหม่ามอะห์มัดก็คือเชคมุฮัมมัดบินซอลิฮ์อัลอุซัยมีน เชคอุซัยมีนบอกว่าคำพูดอิหม่ามอะห์มัดคำนี้เนี่ยเป็นคำที่เราต้องเอามาปฏิบัติตาม เพราะฉะนั้นถ้าเราละหมาดฟะญัรกับมัสยิดที่เขาเห็นว่าการยกมือกุนุตฟะญัรเนี่ย เป็นสิ่งที่เขาต้องทำ เราก็ยกมือไปกับเขาด้วย แต่ถ้าเราละหมาดมัสยิดซุนนะห์เรามีความสามารถในการที่ยืนหยัดบนซุนนะห์ตรงนั้น ในการที่ไม่ต้องมีกุนุตฟะญัรตามหลักฐานที่ถูกต้องแล้ว เราก็ไม่ต้องยกมือ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจด้วยว่าคำสั่งของท่านนบีเนี่ยให้ละหมาดที่มัสยิดเนี่ยมันจริงจัง แต่คำสั่งคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่พูดถึงบิดอะห์คำพูดอุลามะที่เราออกห่างจากบิดอะห์เนี่ยคือบิดอะห์หลักๆใหญ่ๆไม่ใช่บิดอะห์เรื่องฟิก มีไหมครับ